เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
มาเรื่องต่อไปกันดีกว่าคุณ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยดารานักแสดงตอนนี้เขากำลังอุ้มท้อง
ยังไงคะ โอ๊ยกำลังฮิตแต่เหมือนเป็นแฟชั่นนะคุณผู้ชมค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาพอดีที่ทั้งคู่เนี่ยพร้อมที่จะมีน้อง
ยังไง ค่ะ
บางคนเนี่ย plan ไว้นะว่าไม่ปี 64 ก็ต้องปี
อ่า
65 ในการคลอดน้อง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอีกหนึ่งคู่คลอดลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นคือน้องมิวนิษฐานะคะ
เอ
กับไฮโซเซนคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ
อ
ล่าสุดคลอดน้องออกมานั่นคือน้องมาริน แต่ว่าค้นพบค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อสุดเห่อหนึ่งอัตรา
น้องมาริน ยังไงคะ <laughs> ยังไงล่ะ
เห่อมากๆค่ะไฮโซเซนเนี่ยนะเขาเห่อมากๆเพราะว่าเขามีการถ่ายภาพลงอินสตาแกรมถ่ายภาพลง IG คุยกันจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าถูกคอกับคุณพ่อเลยนะ
อืม
คือน้องมารินเนี่ยยังคุยไม่ได้หรอกยังเปล่งเสียงไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่ความน่ารักของน้องเนี่ยทำให้เห็นเลยว่าเขาคุยกันอะ
ค่ะ อื
สายตา
ม
สายใย แล้วก็เนี่ยดูเนี่ยคล้ายๆกับการคุยกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งคุณมิวนิษฐาเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะ บอกว่าแฝดกันก็คุยกันรู้เรื่องนี่แหละค่ะ คือแซวคุณสามีออกสื่อหลายๆคนเนี่ยนะเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า นี่มีคุณพ่อขี้เห่อหนึ่งอัตรามาแล้วจ้า น่ารักจังเลยน้องมาริน น่ารักมากๆเลยค่ะแม่มิวก็น่ารักเช่นกัน ดูสิความเห่อของคุณพ่อเป็นแบบนี้นี่แหละ
<laughs> น่ารักค่ะ
น่ารักคือผู้ชายเนี่ยเขามีมุมแบบนี้และก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่า
<laughs> ค่ะ
ไฮโซเซนเนี่ยเขาเป็นคนโรแมนติก
อืม
เขาเก็บตั๋วหนังใบแรกที่ได้มีโอกาสได้ดูกับคุณมิวนิษฐาด้วย
เฮ้
เขาเก็บไว้
ย น่ารัก
เขาเก็บทุก moment ไว้หมดเลย กระดาษทางดงทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น moment คู่กัน
อ่า
เขาเก็บไว้
อุ้ยแต่แล้ว
นี่
อยากให้เป็นความทรงจำดีๆ อะไรที่เป็นแบบครั้งแรก เรื่องแรกอย่างนี
จริง จริง้เขาเก็บไว้หมดเลย และเชื่อแน่ว่าบันทึกความทรงจำของลูกสาวคนนี้เนี่ยก็เก็บไว้
จะต้อง จะต้องแน่นนะ
นี่
story จะต้องแน่นเลยค่ะ
จริง นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยว่า พออีกหนึ่งบทบาทคือกลายเป็นคุณพ่อแล้วเนี่ยความอบอุ่นความอ่อนโยนเราจะเห็นแล้วก็สื่อออกมาผ่านสายตา
ค่ะ
ผ่านสายใยผ่านความรู้สึก
อืม
ชอบอ่ะไฮโซเซนน่าจะมีสักหลายๆคนหน่อย
น่ารัก น่าจะเออนะ
นะ จริงน่าจะมีหลายอัตรา
เขาเรียกว่าสามีแห่งชาติขึ้นได้เลยนะอันนี้ได้เลยนะหลาย
นะคะ ถูกต้องแต่เขามีเมียแล้วไม่ควรเป็นสามีแห่งชาติ
ๆไม่คือแบบอยากมีแบบนี้หลายๆคนผู้หญิงเขาก็อยากได้แบบนี้แต่ไม่ใช่แบบว่าเป็น
จริง
แป๊บเดียวแล้วกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคนใหม่อย่างนี้นะ
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ก็ถือว่า ใช่ก็เป็นเรื่องยินดีนะคะก็ออกมาจากเขาเรียกอะไรคะคลอดน้องแล้วสุขภาพดีทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกแล้วนะคะก็เรียกว่ารอชมภาพใน
ค่ะ
IG
ใช่
ในวันต่อๆไป
นี่เชื่อว่าเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แน่นอนน้องมารินเนี่ย
ใช่ไหมดูน่ารักจริงๆ
ยิ้มเก่งขนาดนี้ออดอ้อนขนาดนี้เนี่ยพรีเซนเตอร์จองคิวแล้วแหละ